สวัสดีครับ FC ไลอ้อนทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ขอมาคุยกับ FC หน่อยครับพ่อพ่อแม่แม่ นะครับ ขอพื้นที่หน่อยหนึ่งชี้แจงให้เข้าใจ นะครับ เราจะไม่ย้อนไปอ่านคลิปอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับ ก็ ผมไปอ่านแล้วแต่ผมก็จะบอกให้เข้าใจนะครับ แม่แม่ FC น้องไลอ้อนทั้งหลาย ผมเพิ่งมาดูน้องได้ไม่นาน นะครับ ผมเพิ่งมาดูน้องได้ไม่นาน ก็ตั้งแต่ที่น้องไลอ้อนก็ไปร้องเพลงคู่กับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นั่นแหละผม เวลามีข่าวมานั้นนั่นแหละผมถึงได้ว่า ติดตามดูน้องไลอ้อน เมื่อก่อนนี้ผมทำคลิปแต่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แต่เวลามาดูน้องไลอ้อน กาดบัณฑิต ทุกวันนี้ ผมไม่ได้ทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ ผมมาดูแต่น้องไลอ้อน เพราะอะไรล่ะ ผมดูครั้งแรกพยายามดูนะครับ ดูครั้งแรกก็ ดูคลิปนู้นคลิปนี้มันติดใจนะครับ มันติดใจ แล้วมันมีความสนุกสนาน นะครับ มีความสนุกสนาน แล้วมีความเป็นกันเอง นะครับ มีความเป็นกันเอง ผมก็ชื่นใจ คำพูดคำจาน้องเขาก็น่ารัก ผมก็ติดตามนั่นแหละ เรื่อยมานั่นแหละ ก็ได้ไม่เท่าไหร่เอง เพิ่งได้ไม่กี่วันเองก็เดือนกว่าๆนะครับ ก็อธิบายให้แม่ แม่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่า เพราะ บางครั้งผมไม่ได้ดู ผมก็พยายามอยากจะถามอยาก กับแม่แม่ FC ทั้งหลายว่าใครไปดูที่ไหนยังไง มาเล่าสู่กันฟังมาบอกว่าไปดูตรงนู้นตรงนี้นะสนุกนะคลิปนู้นคลิปนี้ ผมก็จะได้ไปดูนะครับ เพราะผมไม่ได้ดูน้องมาตั้งแต่น้องตั้งแต่ต้นมานะครับ จริงๆแล้วน้องไลอ้อนนี่เขาก็เริ่มประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ13นะครับ ตั้งแต่อายุ13แล้ว กิ๊กกระดูน้องไลอ้อนก็เคยไปประกวด นะครับ ผมก็เพิ่งมาดูมาติดตามผมก็ยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วย นะครับที่ท่านคอมเมนต์ไว้ เราก็ไม่ได้อะไรมากมายเพียงแต่มาสื่อสารกันให้เข้าใจในว่าเรารักเราชอบเหมือนกันในตัวน้องไลอันเหมือนกัน นะครับเราก็จะคุยแต่สิ่งดีๆของน้องเขา นะครับเราก็จะคุยแต่สิ่งดีๆน้องเขา นะครับเราก็ช่วยกันสนับสนุน นะครับอย่างผมไปดูเห็นไหม น้องไลอัน ที่ว่า ศึกวันดวลเพลงอะไรนั่นนะ ที่ท้าชิงกันนะ น้องเขาได้รางวัลมาเขาก็แบ่งปันให้ผู้ท้าชิงท้าอะไร มาเรื่อยๆเป็นล้านกว่า นะครับนี่แหละที่ผมชอบผมอะไรผมติดตามมาเพราะน้องเขามีน้ำใจเขาเป็นเด็กดี นะครับเป็นเด็กดี เราก็ถึงได้ว่า หลงเลยผมมาบอกตามตรงใครจะว่ายังไงก็ว่าผมไม่ได้ว่าเลย นะครับผมก็จะคุยเรื่องน้องเขาอย่างนี้แหละผมชอบของผม นะครับ คลิปไหนผมไม่ได้ดูเรื่องอะไร ผมก็ขอคำแนะนำแม่ๆให้ช่วยบอกช่วยอะไรมั่งนะครับ เพราะว่าน้องอ่ะมีหลายคลิปหลาย โอ้โห YouTube นี่ไม่รู้กี่ค่ายกี่ค่ายเลยทั้ง สื่อใหญ่สื่อเล็ก นะครับทั้ง YouTube ทั้งอะไรหลายหลายคนทำข่าวน้องไลอัน ผมก็ ไม่ได้ดูหมดทุกคลิปเพราะผมเพิ่งมาติดตาม ผมก็จะสุ่มอย่างนี้แหละ สุ่มจากพ่อพ่อแม่แม่ขอความกรุณา สนุกแล้วเวลาดูแล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟัง ผมก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังว่า นี่ผมไปดูแล้วนะคลิปนี้นะมันสนุกสนานนะ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ผมไม่ได้ติดตามน้องไลอันหน้าเวทีทุกเวที แล้วก็ไม่ได้ดูทุกคลิปนะครับไม่ได้ดูทุกคลิปบอกตามตรง ก็เพิ่งมาติดตาม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งมาติดตามก็ยังไม่รู้อะไรมากมาย นะครับ คนแก่นะครับคนแก่ ก็โดนฝนมันก็ธรรมดาเป็นเด็กก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่ ท่านบอกกันแหละ นะครับคนแก่ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวก็กลับ ที่เก่านะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรเราคุยกันเราคุยแต่เรื่องดีๆกันและเราก็ไม่ต้องมาอะไรกันมากมายไม่ต้องมากระทบกันนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรกับใครเลยเพราะว่าผมทำ มาคุยเรื่องน้องไรอันผมคุยด้วยใจผมมันสนุก ผมถึงได้คุยบางครั้งผมอยู่คนเดียวผมก็หัวเราะผมดูคลิปนู้นผมก็หัวเราะของผมคนเดียวนะครับผมชอบของผมผมก็ดู แล้วในเมื่อผมชอบแล้วไปเห็นตรงนู้นตรงนี้ผมก็อยากจะมาสื่อสารกับ แม่แม่ FC ทั้งหลายว่ามาคุยกันว่า มันสนุกนะมันอย่างงู้นอย่างนี้นะเราก็จะได้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทั้งหลายที่ว่าดูคลิปดูอะไรแล้วก็ มาช่วยดูคลิปผมนะครับถึงจะผ่านไปแล้วหรืออะไรไปแล้วก็แวะมาดูผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับเป็นอย่างสูงเลยครับนะครับ คือว่า ผมก็นี่แหละไปเอาคลิปของเขาไปได้ดูคลิปนู้นคลิปนี้ผมก็มาได้เอามาเล่ามาคุยกันเฉยๆนะครับมันชอบส่วนตัว ชอบแล้วไปเห็นแล้ว น้องก็ทำดีอะไรดีเราก็มาสื่อสารให้กับหลายหลายคนเขาได้รู้ได้เห็น ถึงท่านได้รู้ได้เห็นแต่บางครั้งท่านก็ไม่ได้ไปพูดต่อหรืออะไร นะครับ อย่างแม่แม่ดูเห็นไหม เขา ไลอันช่วยตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมบางท่านก็ไม่มีโอกาสที่ว่าจะไปเล่าสู่กันฟังแต่ในเมื่อผมมีโอกาสแล้วผมดูแล้วผมไปเห็นน้องเขาทำความดี ผมก็จะเอามาพูดให้ฟัง นะครับผมก็ยังมาพูดให้ฟัง นะครับ ก็แค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัว นะครับ ชอบน้องไลอันผมก็คุยเรื่องน้องไลอัน แล้วบอกพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผมติดตามน้องไลอันนี่ผมยังไม่ได้ดูน้องอุ๋งอิงเลยนะครับผมก็คุยแต่น้องไลอันเดี๋ยวก็คิดดูเอง ผมทำน้องอุ๋งอิงตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเข้ามาอยู่วง สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนะครับ ผมก็ทำมาแล้วก็พลามาดูน้องไลอันเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้ย้อนไปดูน้องอุ๋งอิงเลย นะครับ ก็ต้องขอโทษขอโพย FC น้องอุ๋งอิงด้วยนะครับไม่ลืมไม่ลืมนะครับไม่ลืมน้องอุ๋งอิงก็ยังรักเหมือนเดิม ยังรักเหมือนเดิม แต่ผมก็มาทำ คลิปของน้องไลอันเพราะผมชอบ มันเห็นแล้วมันสนุกสนาน นะครับสนุกสนาน แล้วก็เพลงก็เพราะตามที่พ่อพ่อแม่แม่พูดทุกท่านเลย ไม่เถียงเลย จะหยิบเพลงใครมาร้อง ลูกทุ่งลูกกรุงเพราะหมดจริงๆฟังแล้วเพลินฟังแล้วเพลิน นะครับ แล้วก็ เวลาทักทาย แม่แม่หน้าเวทีก็สนุกสนาน ยัง คลิปสาวไอ้ที่สวนแตง เห็นไหมแม่ตั๊ก รู้ชื่อแล้วนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่บอกชื่อว่านี่แม่ตั๊กหรือ นะครับ ที่จิบน้ำคอแห้งบ่อยๆ <coughs> ที่คอแห้งบ่อยๆอ่ะแล้วก็ที่คนหยิบกระเป๋ามาให้ยกทั้งกระเป๋าให้น้องไรอันเลย <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้มันสนุกนะครับผมถึงได้ติดตาม ผมถึงได้ติดตามน้องเขามา แล้วผมไม่ได้ มีศาสตร์มีศิลป์ในการพูดในการจาหรือว่าทำคลิปทำอะไรผมไม่มีวิชาความรู้แบบนั้นผมเรียนจบน้อย ผมอัดแล้วผมก็ลงเลย นะครับ บางทีก็มีลูกเล่นในไอ้ตรงที่ว่าเราจะ ลง YouTube หรืออะไรนี่แหละมีขอบมีอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างนั้น ก็เขาก็ค่อยๆสอนกันมานะครับ เราความรู้ด้านนี้เราก็ไม่มีเลย นะครับคำพูดคำจาบางครั้งก็ผิดมั่งถูกมั่งก็ต้องขออภัยด้วย นะครับเราไม่ใช่เป็นนักพูดหรือว่านักอะไร นะครับ การพูดการจาเราพูดแบบบ้านๆนะครับเราก็ถือว่าเราแก่แล้วก็ แม่ๆทุกคนก็คงจะให้อภัย แต่ไม่มีทางที่ว่าจะมา แซะหรือว่ามาบูลลี่น้องไรอันหรือว่ามาพูดจา ให้ร้ายสิ่งที่ไม่ดีกับน้องไรอันไม่มี นะครับไม่มีเด็ดขาด มีแต่จะส่งเสริม พูดดีทำดีของน้องเขาแล้วก็เอามา ประชาสัมพันธ์พูดง่ายเอามาเล่าต่อกันฟังมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ เราจะมาเล่าสู่กันฟังเราจะไม่มีการที่ว่า นู่นนิดนี่หน่อยแล้วจะมาจับมาเป็นประเด็นหรืออะไรเราจะไม่มีแล้วการคอมเมนต์กัน เราจะไม่กระทบกระเทือนกันนะครับพูดจากันดีๆจะคอมเมนต์ช่องน้องหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในเมื่อเราเป็น FC ของน้องแล้วเรารักน้องแล้วเราก็ต้องใช้คำพูดดีๆกับใครก็แล้วแต่ที่เขารักน้องเหมือนกับเรานะครับผมไปดูครั้งแรก นะครับที่ วัดหนองพระองค์ผมก็ไปยกมือหวัดดีทุกคนนะครับเดินไปยกมือหวัดดีเรื่อยไปเลยทุกคนทั้งๆที่ผมไม่รู้จักผมก็บอกว่าเนี่ย ผมเป็น FC ใหม่นะครับตอนที่ผมไปจับมือกับน้องไลอันผมก็ยังบอกน้องไลอันว่า นี่ลุงเป็น FC ใหม่นะครับ เพิ่งติดตามน้องนะครับนั่นผมก็บอกอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับผมเพิ่งติดตามผมก็บอกว่าเพิ่งติดตาม ผมดูไปดูมาผมยังฝันถึงผมก็ลงคลิปมาคุยกับ FC ทั้งหลาย นะครับฝันไปฝันมาผมก็ยังได้ไปดูตัวจริงนะครับไม่กี่วัน ก็ฝันเป็นจริงของผมนะครับผมก็เล่าสู่กันฟัง ก็มันเป็นอย่างนี้ผมก็เล่านะครับเราไม่ต้องไป เสริมเติมแต่งผมไม่รู้ไม่ได้ดูคลิปใครไอ้ตรงไหน ผมก็บอกว่าคนนู้นคนนี้ดูตรงไหนแม่แม่ดูตรงไหนสนุกสนานอะไรก็ขอให้บอกมามั่งผมก็ไปดู นะครับผมก็ย้อนไปดู คือว่าเรามาเพิ่งติดตามใหม่ก็ ขอให้ FC น้องไลอันทุกท่านโปรดเข้าใจด้วยนะครับว่า ผมไม่มีเจตนาที่ว่าไม่ดีกับน้องนะครับ ก็บางครั้งเรารู้ไม่รู้เราก็ต้องถาม ไม่รู้ ว่าคลิปไหนมันสนุกยังไงแต่ดูแล้วมันก็สนุกทุกคลิปแต่ครั้นี้ว่าเราเป็นใหม่เรามันใหม่ นะครับเพิ่งมาติดตามน้องเราถึงได้ไม่รู้ว่าคลิปไหนยังไงนะครับเพราะน้องเขาเข้ามาวงการนี้ ก็นานพอสมควรนานใช่แหละ แล้วไม่ใช่เป็น5คลิป10คลิปหรือเมื่อไหร่ล่ะนะครับ ที่ว่าจะดูหมดจนป่านนี้แล้วผมก็ยังดูไม่หมดนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะเราเพิ่งมาดูแล้วก็ เราศึกษาน้องแป๊บเดียวแหละเราดูคลิปนู้นคลิปนี้เรารู้เลยว่าโอ้ตามที่แม่แม่เขามาคอมเมนต์ว่าน้องเป็นคนนิสัยดี เราก็ไปดูติดตามว่าก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ทุกคนเรารักด้วยใจจริงนะครับเรารักด้วยใจจริงไม่ใช่ว่า มาทำให้ น้องเขาเสียหาย น้องก็ทำอะไรทำดีเราก็เอามาคุยกันมาพูดกันนะครับ น้องก็ทำอะไรผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ต้องไปจับผิด นะครับเราก็ไม่ต้องไปจับผิดก็ดูอย่างคุณ อะไรนะศิรินทาหรืออะไรอ่ะเห็นไหม ก็อยู่ด้วยกันก็รักเหมือนลูกเลยนะครับก็เหมือนกัน พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านดูคลิปก็เหมือนลูกหลานเราเลยนะครับเหมือนลูกหลานเราเลย รักเหมือนลูกหลานเลยอยู่ใกล้เราก็ไป นะครับอยู่ไกลเราก็ ถ้าบางท่านเขา มีโอกาสเขาก็ได้ไปบางคนเขาก็ไม่มีโอกาสได้ไปเขาก็ดูคลิปดูอะไรอันนี้เราก็ต้องยอมรับ นะครับยอมรับ ว่าการที่เราอย่างผมเนี่ยเริ่ม ติดตามน้องหรือว่าอะไรน้องเนี่ย นะครับผมก็หยิบมาคุยมาอะไร เราก็ไม่ได้ไปดูหน้าเวทีทุกเวทีผมก็บอกนะครับ ผมก็บอกผมก็ ขอพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนบอกคลิปไหนสนุกก็ให้แนะนำมานะครับเราก็จะได้คุยกันอะไร ไอ้เรื่องพันนี้เรารัก เราชอบด้วยใจ เราเอ็นดูด้วยใจเราดูน้องเขาแล้ว เรารักน้องเขาแล้วเราก็เอาเรื่องดีๆของน้องเขามาคุย นะครับเราไม่มาจับมาเป็นประเด็นมา ตั้งกระทู้แล้วคนนู้นมาตอบอย่างงู้นคนนี้มาตอบให้แตกแยกกันอย่างนั้นเราไม่เอาเราไม่ทำ นะครับเราไม่ทำ ไม่ใช่ว่ามาตั้งกระทู้ บอกว่าเป็น FC มาตั้งกระทู้คอมเมนต์ และคนนู้นเขาก็มาพูดอย่างงู้นคนนี้ก็มาตอบ มันมีตอนที่ว่าผมทำน้องอุ๋งอิงอ่ะเขาตั้งกระทู้แล้วเขาทำกันเป็นทีมเขาไปคิดคอนเทนต์กันเลยนะเขารวมหัวคิดคอนเทนต์ แล้วก็มาว่าแล้วก็ทัวร์ไปลงคนนู้นตอบคนนี้ ตอบมั่งเข้าข้างมั่งเอ็นเอียงมั่งอะไรมั่งมันก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นเรื่องเป็นราวบางครั้งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เราจะไม่เอาอย่างนั้นผมขอร้องเลย นะครับไม่ต้องมาตั้งกระทู้ในคอมเมนต์ของผมที่ว่าจะให้ FC พ่อพ่อแม่แม่มาแตกแยกกันขอร้องนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ว่ากัน นะครับรักใครชอบใครก็นั่นมันเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคล แต่ในเมื่อผมรักน้องเขาแล้วผมติดตามน้องเขาผมก็จะเอาสิ่งดีๆมาเล่ามาคุยกันนะครับ มาเล่ามาคุยกัน ก็ขอให้พ่อพ่อแม่เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ว่าผมเพิ่งติดตามน้องไลอันได้ไม่นาน ถึงได้ว่า ถ้าพ่อพ่อแม่แม่มีคลิปตรงไหนอะไรสนุกถูกใจก็แนะนำให้ผมไปดูแล้วถ้า ผมไปดูและก็ดูคลิปดูคลิปนี้มันดูบางครั้งก็ขอโทษทีนะครับ สมมุติว่าบอกมาแล้วเนี่ยผมไปนั่งไล่หามันไม่ใช่ว่าแค่เดือนนี้ มันมีหลายคลิปนะครับกว่าจะถึงคลิปที่ว่าบอกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษขอโพยด้วยครับ เราไปดูมันก็สนุกทุกคลิปนะครับ เราเห็นน้องนะครับ การกระทำกิริยามารยาทของน้องเขา นะครับ เราถึงหลงเสน่ห์น้องเขา น้องเขามีเสน่ห์ในตัว น้องเขามีเสน่ห์ในตัว ใครเห็นนี่ก็เอาไปแล้ว 60-70% นะครับ ลูกประธรรม นะครับ น้องเขาก็เอาไปแล้ว 60-70 กิริยามารยาทเอาไปอีกแล้ว 20นะ แล้วการกระทำ ใจบุญสุนทานอีกนะครับ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ นี่เต็มร้อยเลยผม ใครจะยังไงก็ว่าก็ไม่ได้ว่ากัน แต่สำหรับผมเต็มร้อยไปแล้ว นะครับ เพิ่งมาติดตามนะครับ แล้วขนาดผมไปดูหน้าเวที ผมไปคุยกันเนี่ย แล้วพ่อพ่อแม่แม่นี่ไม่มีการถือเนื้อถือตัว มาดูน้องไรอันก็คุยกันว่าอยู่ไหนมายังไงนะครับ มันสนุกอย่างนี้แหละ แล้ว FC แต่ละคนนะไม่ถือเนื้อถือตัว เขาจะมีอายุมากอายุน้อยอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอะไรเขาก็เล่าให้ฟังตรงนู้นได้ไปเปล่าโอ้สนุกสนานนะ ตรงนี้ได้ไปเปล่าเขาคุยกัน นะครับ เขาคุยกัน ขนาดนั่งคนละแถวนะ ไปเข้าห้องน้ำไหมเขาชวนกันอย่างนี้อ้าว ไปหรือว่าไม่ไปไปซื้อน้ำอะไรเขาชวนเขาคุยกัน นี่มันเป็นอะไรที่ว่า มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ว่า FC ให้การ ให้ความ เอื้อเฟื้อต่อกัน FC ด้วยกัน แล้วรู้จักกันหมดหลายๆคนรู้จักกัน แล้วก็ผมก็เป็นหน้าใหม่ก็เพิ่งจะมาเริ่มรู้จัก FC ของน้องนะครับเพิ่งจะมาเริ่มรู้จัก FC เดี๋ยวก็คุ้นแต่เริ่มคุ้นแหละตอนนี้ เริ่มคุ้นแล้ว ขนาดเราไม่เคยเจอเคยเจอแล้วนะ กันเลยนะ มาอ่านคอมเมนต์นี่พ่อพ่อแม่แม่มาคอมเมนต์นี่ก็เริ่มนึกถึงว่านี่เริ่มสนิทกันแล้ว <laughs> เริ่มสนิทกันแล้วนะครับ ก็ทักทายกันอะไรกัน นะครับ วันนี้ก็มาชี้แจงหน่อยหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณ FC พ่อพ่อแม่แม่น้องไรอันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ